สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย พี่น้อง เฮามาเบิ่งงานพี่น้อง นี่เฮ็ดบ้านใหม่ บ้านอยู่กลางสระพี่น้อง บ้านงามงาม มีสระเลี้ยงปลาพร้อมพี่น้อง ปลาหลาย สะดวกสบายดีพี่น้อง มันอยู่ท่งไฮ่ท่งนา
ยกโดยที่บ่ได้สูบน้ำออก
ยกแบบบ่ต้องสูบน้ำออกครับพี่น้อง เฮ็ดได้คือเก่า ตอกเสาเข็มเอาพี่น้อง
ยกน้ำออก ตอกเสาเข็มอะ บ่ได้สูบ ยกออกซื่อๆ นั่น แปลงนี่ครับ
อยู่ท่งนาสะดวกสบายดีพี่น้อง มันบ่ได้ไปวุ่นวายในหมู่บ้านพี่น้อง อยู่ท่งนา
เขาก็งาม
เขาก็งามดีดีพี่น้อง นำโดยช่างพลพี่น้อง ช่างพล เพิ่นยกตัวแล้วพี่น้อง งามงาม พี่น้องว่างามบ่พี่น้อง เขางามคัก อย่างดีเลย บ้านติดถนนพี่น้อง เฮือนติดถนนอยู่ท่งนา รถกำลังแล่นมา มีเศษข้าวเศษอาหารก็ถิ่มลงสระพี่น้อง มันปลาก็ได้กิน บ่ต้องไปเลี้ยงยาก หาไป หากินง่ายๆ ติดเฮือนพี่น้อง อยู่ใต้ถุนบ้าน มีแต่น้ำพี่น้อง มีแต่น้ำ ว่า บ่ทันได้มุงพี่น้อง เดี๋ยวอีกมื้ออื่นก็ได้มุงดอกพี่น้อง คงสิได้มุง ตอนนี้ก็กำลังใส่โครง ตีแปแล้วแล้วพี่น้อง
แต่ว่าอันทางสังกะสีอยู่ สังไทยอยู่
ติดถนนพี่น้อง ถนน บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดียามมื้อแลง บรรยากาศดีอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมง ใกล้สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง 4 โมงกว่าๆ ค่ำแล้วล่ะ เขาเลิกงานแล้วพี่น้อง พากันเลิกสิกลับบ้านแล้ว ค่ำแล้ว ไปมื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่
มา มาเลยมา โอ้ย
หม่องเพาะพันธุ์ปลาก็มีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกระชังเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาหมอก็เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาไว้
ทางน้อยเลี้ยงปลาหมอ ทางใหญ่เลี้ยงปลาดุก
เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลากันพี่น้อง เบิ่งปลากัน ปลาก็มีพี่น้อง ปลามี
เดี๋ยวปลานี่ เดี๋ยวพอดี เดี๋ยวเอาอาหารให้มัน เดี๋ยวรอสักครู่
มา มา
ใส่หันก่อน มีหก
พี่น้องว่างามบ่พี่น้อง ปลาว่างามอยู่เด้ มันกะทัดรัดดีพี่น้อง กะทัดรัดดี
ใส่ถังสีนำ
มันกะทัดรัดดี อยู่ท่งไฮ่ท่งนาสะดวกสบาย
เนี่ยลงนานเท่าไหร่เจ้า
เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลากันพี่น้อง เบิ่งปลา ปลาเพิ่นกำลังเพาะอยู่พี่น้อง ข้างบ้านเลยพี่น้อง ข้างเฮือน โอ้ เป็นไง ปลาช่อนกับปลาดุกติ
บ่ นี่ปลาหมอ
โอ้ ปลาหมอ
ปลาดุก
อ๋อ บ่อนี่ปลาดุกพี่น้อง โอ้ เพิ่นกำลังกินอาหารพี่น้อง อย่างงามเลยครับ แต่ยาวๆ พี่น้อง นี่บ่อนี่บ่อปลาดุกพี่น้อง บ่อปลาดุก
ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุยพี่น้อง ปลาดุกอุย
6 เดือนได้ขาย
6 เดือนได้ขายเลยพี่น้อง
บ่ถึง 6 เดือนดีหรอกฮะ 4 เดือนกว่าๆ นี่
บ่อนี่เด้ บ่อนี่ บ่อนี่
นี่ปลาเข็งเนี่ยมันจะมากินอยู่
ปลาเข็งปลาช่อนเฮานี่ล่ะพี่น้อง
โอ้โห เฮาสิหว่านเหยื่อมัน นี่ปลาเข็ง
นี่ปลาเข็งพี่น้อง
โลละ 120
เอาเหล็ก เดี๋ยวใหญ่นี่ก็ได้เอาออกจากกระชังพี่น้อง
นี่ 6 เดือนนี่
มันใหญ่จักหน่อยก็เฮาเอาออกจากกระชังปล่อยธรรมชาติ
ปีใหม่พอดีนี่
ปล่อยตามสระธรรมชาติเลย โอ้ ดีดีดี เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นร้านค้า จากเฮาอยากต้มอยากป่นอยากแกง เฮาก็มาล่อขึ้นมาจับเอาเลยพี่น้อง มีแนวจับ
ปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน นี่เนี่ยปลาค่อ ปลาดุกนี่มันลูกมันเต็มอยู่
เออ โอ้ ดีดีดี ปลาดุกปลาค่อทั้งนอก ปลาตะเพียน ปลานิลหยังก็มีพี่น้อง หลายอยู่ ปล่อยตามสระ
ใส่เขามันเบี้ยเขางามบ่
โอ้ย เขามันงามแล้ว เขาก็งาม เขางามพี่น้อง สวนพริกสวนหยังเขาก็มีพี่น้อง พริก ปลูกไว้กินไว้อยากพี่น้อง เขาก็งามงามพี่น้อง เขางาม ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา บ่ต้องไปใส่ไกลพี่น้อง ใส่เลาะเฮือนนี่แหละพี่น้อง ใส่เลาะเฮือนนี่แหละ บ่อึดแนวกินพี่น้อง เลี้ยงดีพี่น้อง เลี้ยงดี นี่ไก่ครับ ไก่พันธุ์ไข่พี่น้อง ไก่พันธุ์ไข่ก็มี
เศรษฐกิจพอเพียง พี่มาถ่ายทั้งพี่ บ่ต้องออก บ่ต้องออก
เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง
ตามในหลวง
ตามดำริของในหลวงพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ของ ร.9 เฮาพี่น้อง
ร.10 เด้อ ร.9
เฮาเลี้ยงไว้กินพี่น้อง ไก่พันธุ์ไข่
กินขายนี่แหละ
ตอนเช้านี่เก็บไข่ก็ได้มื้อละแผงสองแผงอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่
20 ตัวนะ สองมื้อ
ไข่ ไข่ดี ไข่ดีพี่น้อง ไข่ดี เอาละพี่น้อง ส่ำนี้ละ เขาก็งามคัก งามหลายพี่น้อง จะอากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศดีดี ยามมื้อแลง ตอนนี้เลิกงานแล้วพี่น้อง เลิกงานสิกลับบ้านแล้ว ไปมื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไว้คลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ